ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ M สาวเหนือพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยววัดยองแยงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นหอระฆังวัดนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จุดบริเวณรอบๆวัดนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านในจะเป็นเหมือนสระพญานาคนะคะ ค่ะหอระฆัง เป็นหอระฆังที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นโบสถ์เก่าโบราณนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนะคะ จุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระสังกัจจายนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระศิวลีค่ะ จะเป็นระฆังวัดที่ผสมผสานด้วย เหมือนศาลาของคนจีนเลยค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นกองโบราณนะคะ ส่วนศาลานี้จะเป็นหลวงพ่อบุญนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในค่ะ ค่ะหลวงพ่อบุญ ส่วนจุดบริเวณจะเป็นองค์พระแก้วมรกตค่ะ ส่วนศาลานี้จะเป็นมณฑปเจ้าอาวาสนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นซุ้มประตูองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทรงสง่างามมากเลยค่ะ จุดบริเวณรอบๆวัดนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระฤาษีนะคะ แล้วก็พระองค์ใหญ่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วัดยองแยงนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนะคะ จะเป็นองค์หลวงพ่อคูณนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ